น้องเคยดีน้องเคยนี่โ้เมนบ่หำแท้บ่ฮึบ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 โ้เกอนหน่งนี้แล้วยนตนเลาอีกีได้เนหน่อนีเก่ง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 ลอลี่นี่เนาะ ไเงี้ยงามกับเป็นอยู่เป่ะ <c oughs> เ,เคยเห็นอยู่เ่เฮือนม,มีอยู่ใส่เคยเนาะยอ่ชิมามาเห็นในครั้งแรกเลยนเนหรอในเบ็ด พี่น้องเอนะ้ยเนาะมาต่อกันพี่น้องเลยทักทายกลับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอนาะเปิดกุศ่สุคนอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะเอากระรอบแรงๆพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เพิ่ใส่ไม่เปิแส้วแล้วพี่น้องเอยเนาะกะสี่สำเร็จเลยใส่ตำตำอยู่ แดดบ่ฮันแดดบ่ไอซางแดดแห้งเบื้องทึ่งนะธรรมดาธรรมดาธรรมดาได้เจ้าเนาะเคนเดิดอากาศดิน้องเคยดิน้องเคยนี่แมนบ่ห้ำแท้บ่ฮึบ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  Gần đây là nhỏ nhau, cái gì đây hơn này này Wow keng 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 Lòi Lòi, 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 หมวบก,กับบัตรใสอีกเด้เนาะในนอนดีดีตะปูมาตัวหนอนไปซื้ออยู่เขาลืมบอกแล้วตอนน่ะลืมกลืมนี่เน้ยมยังพอรอนโอ้แอบแอบเน้มกันมอนี่เน้มระบาดเท่าพ่อเดียวเบิ้งกับขึ้นแล้วกันลบตาปับป๊บหล่นนะ เออ,เอ,อ,เอ,อมีมการบอกกันดิห <laughs> <laughs> ่อนนะเนาะฮะฮะคุณทรายปะทรายทราย ผูก้นแล้วยังเลียแทน,นมือนะผ่านนะผมเป็นรับไว้สบายผูกผานแต่สบายอันมีแห้งบ่มันบ่มันีดมันเป็นโอ้กะแก้เอาน้ำเนียก็ได้มันหลายนักผ่านหูเขียนเนาะ, <c oughs> นะเนาะเพิ่นผูกมัดแล้วละแก้เอาน้ำเนียก็ไดจะเป็นจ้ะเ,ออเราก็ตุ้ยขึ้นเนาะโบลือนะ้อเนาะดุจ้านเนาะ ดีดีถูกใจหนิเนาะคือพอนะ่อเนาะบอดึงพออะไรกันพี่นังเลยเฮ้ยห่อนเนาะป๊าบยังห่อนอ้าวแท้นี่พี่น้งงอนงเลยห่อนแห้งยัดีมาตู้น้อยยังใหม่กินนี่ มันพับหรือ,เ,อ,อเลยแล้วก็เครื่องรถบัลลูนเครื่องรถไหมยังเครื่องรถบอมีหรอกเครื่องรถนะบอมั่วเครื่องรถมาได้ใส่เนาะบ่มีเครื่องรถเครื่องล่างหรอมีแต่เครื่องเครื่องชั้นเนาะเลยเอ๋ทำกรณีต่อห้างที่จะกระเสียวบนลองค์พนต่อห้างเลยเอาบ่าห้างกับเอาปอเลยเออ เอาเบิ้นันนเนาะห่างกันพี่น้องกันทำรถสร้างเหรอพ่อ้วเหำีพอขี่ได้เนาะทำรถสร้างเลยพี 3> <3 ่นองกันเยอ่าทำงานกันพี่นองกันเนาะจักอย่งน้องกันยังตัดได้ทำปกติได้เนาะเลยพอซื้อมาใส่ยูพี่น้องเันสองพันบาทสร้างรถตัดเขย่ามันทำไมแอนเขยว ขาดปลุดเนาะไปได้ส่งไม่ได้ใช่ไหมส่งนี่นี่คือบุญเคยเให้เชื่อแพ้ให้ส่งเจ้าของเองซื้อเองบ่ส่งหน้าให้ฮะส่งหน้าซื้อให,ห้แพ้าซื้อให้ตอนหนุ่มเพลิเรียกเลยมีหัวหน้าอีกอาก็ไม่แบบเพิ่นเป็นหัวหน้าเพิ่นใจกันเนาะโอ้ในนอนแท้เนาะมนือ,นนนส,ส,อส่งเสือหัวซื้อให้บ่ เด้อเด้อบ่าบ่าเนาะเนาะมีบ่าซื้อให้จังซื้ออันนี้บ่เฮ้ยซื้อได้คักเด้อเนาะคักนีบ่เคยมีบ่พบ่เคยมีบ่อ้ายซื้อเสื้อผ้าครั้งแรกก็ซื้อมาให้เจ้าก็ให้นี่เด้อออ่าากินข้าวลองอิ่มบัดนังตาย่อนพี่น้องเนาะกนอนยังน้อยนี่ คือเมย์ไ้วบบด้เนาะกลเบิวงมาคืมมาเอเมย์ไปเร่อเหลืงงูเบ่งเฮือนก่อนพี่น้องกันเนาะกำลังสิเลวเนาะอ่ากำลังใส่ไม้เปรอเขากะอนอ่าเมมางคุยน้องพอนเนอขนเาสังเห,เห็ื่อเฮือนไหมนั่งคุยกันอยู่พืนกันแล้่สั่งเะไเห,เห็ื่อเฮือนเลยนะ mười thì... mà con bò chinh hinh bỏ phúng bọn đi ngại ừ. mẹ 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 Mình mẹ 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 เป็นล่างไงไลพี่น้องไงเนาะหนึ่งเดียวพี่น้องไงซาลองคอนจะยกมาได้หรอคอนนักปูไม่เหมียนเห็นประตูปูเป็นแล้วปูปูจะบอกให้หรอแล้วก็ไปขึ้นเพิ่นเป็นจ้ะไปพร้อมกันได้เออไปเป็นหักทานเนาะญานบอกจ้าใครเคยเจอของใครในญาติปัน ว่าแบบบะแมนบะแมนหมัดล well, ้ไงหลืองระยะบุได้เหาอม่อยู่ทหอื่ช่วยได้ใชยจางล้ไงไหมเออแผ่เตกมือเขียวแล้วว่าอะไรก็แล้วว่าบอกเจ้าของมาพายเจ้าของเจ้าของล้ไงนี่ทางจ้า เอาตัวไหนอ่ะแล้วแต่เจ้าลกเอามยผมใหญ่เจ้บ่เจอตู้นี่ะเเอาแล้วเออยาแล้ตเจ้าของผนอยู่ไกลอยู่เนือทางไนนะใช้คนไหนเจ้าคนไหนบ่าดอกบุเบนโคด้าอยู่เรื่องอนไรโคนานคาหรอเปล่าโค้าบ้าจะแล้วจจะจบ่ nữa, ao, nước, no. mình đang bù xúp khác nữa, hấp, um, Phải, <laughs> bay, được nữa. บาวดียังมห่หอดเนาะวาสิมากมัไพอเอีไลน์ดีนลายก็ได้กินเนาะต้มซีซินครับกันยังแงฮเด็กเกินเอากินบ่จะอยาก้ช่างนี่ก็ได้ cắm <laughs> ừ, hả? Chàng. hả? <laughs> nơi, hả? Là này đây, nãy nãy thang đây, nãy chị nhốt để phơi. này. Ừ. Nước cái mình, mình hòn đi đó. มาหักก ok uh, oh. ันแล้วกันเอาต้องกินได้หรอกเอาเอาอะไรอะไปหักเลยเอาเงีนเรามานอนในเต็นท์นอนได้เลยเล่าโอ้ thì mưa nào thì mưa đi không? <laughs> mưa nó đi ừ. mưa chọc nha con mưa cắp kè mưa cắp kè à, à. มืได้ต้องเอาขั้นตอนตัวนี้เห้เวเนาะไ<ะ>มอนี้เอาตัวนี้ให้แล้วเนาะมือนีเนาะขั้นขัน้นมาเมื่อื่นก็าจะได้มุงเลยเมื่อื่นสวัสดีค่ะเบร์ามาเบอร์มันสินับเลย,ย,เลยทั้งประเทศเรียบเมื่อื่นสินับเอา้าแล้วผลสิตก,ลลกแล้วผลขบิ่งครับแล้วเหมือนนี่ อันนี้ก็เล่นเล่นสุดนี่ไม่แรงอันไม่แรงนี่มันมันมาตามหลังบ่านองพรโอ้น่ไม่แรงงามเลยีิยนะ้องเนาะคักคัไม่เฮือนองพรนี่ไ่ไม่งามเลยน้องลยร้อยบนี้ ได้บอกหลายได้บ่ไบม่ได้ขึ้นไปไปลองนองเนาะไปเลยรับง่ายขึ้นไลบอฮัมไลบอไลบอ <laughs> thả <để> ra xong cả <laughs> thôi nè <nào. cười> đẹp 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 <laughs> ăn... lắm anh này quên mất trăng nhá anh này nè ช่วงเสาบ่โอ้มันตรงแล้วบ่บ่ะเนี้ไอ้เสร็จเรียบร้อยแล้วบ่บ่ะเนี้ยโอตัวนยกขึโราณโย่จะได้ใส่แผ่นนี่ีลไปแล้วบ่เนี่ตรองคนมันให้โบรได้ดอกอืมที่ใส่โคบ้านยงไงดึงมาเลย Mình tăng xây hay lại nó Mày cô đừng bò đừng đừng bê bớt bê đó cái bê anh bê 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 năng cả bê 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 năng, <laughs> kinh kinh ma, kinh bê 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 gì bê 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 gần bê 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 เคยเห็นอยู่บ่เคยโดยมีอยู่ใช่บ่เคยเนาะเด<ล>ี๋ยวเชิญที่มาเห็นในข้างแรกเลยเนาะเด<ล>ี๋ยวในแบ,บ็มัน,น,นพี่น้องเลยเนาะแบบเพื่อนต้องน้ามันแหละพี่น้องเลยบ่อยังไงกะเบิ่งกะีันเราคนเบิ่งกันแต่เราเบิ่งที่นี่มันคือสีอันว่าน้อยพี่น้องเลย แต่ว่าตัวจริงมันบรินอ่อยได้เรินจำจะเป็นอะไรจะเห็นแล้วให้เบิ่งอีกอีกคักเลยาะคักเนาะบบดบรเลวเลยหันบัดเลวเลยฮบบัดแบบรเลาเลยแล้วได้ไดังไงแล้วได้ยังแต่ พาไมซราเลยเจ้าชิเลือกเป็นสียังขั้นแหละเจ้ามักสียังไผ่ไมซ่าได้แต่ใช่ไหมอกแล้ว่ามันบอกมันถามเรื่องใจเจ้ามักกนะน้องน้องบอ้หใหม่ใหม่ใหม่แบบไอ้วานมันมันมีสีแดงมีสีน้ำเงินแบบมีออกสีทองทองถางไอ้มักจีนะไหนบอก Maxi luôn, hai? Nunca vayu. Nunca vayu. Muy lắm, kêu đơn vị. Nunca vayu, hưng là. Eh, là để chất lượng nó. Lăng kha của maxi yên lăng kha. Lăng kha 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 Nó kha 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 สบายสบายพอ่อแม่ไปใช้ไปได้เลยเราไปเรียดฮะ,ะไปบันเทน่อยไปยังไงนะไป,ไปเยาไป,ไปเยาบ่บ้ไปไปเบีเยกติเด้อไปวัดโพธิมียเด้โอ้อย่างไปแล้วเนาะเด้ตอนกินข้าวแล้วเมื่อกี้นี้อ๋อ เบตุนเอาไปซื้อตะปูพี่น้องจังได๋ละมาเออทําบาญาเสี่ยวมื้อตะเวนแน่นะมื้อนี้เพราะว่าสิวางเลยอันปลเฒ่าก็สา้เน,นะาะขึ้นเนือก็จัก,ก๋น,น่พี่น้องเยขมมังะปังขนี่เ,เป็นอเ,เป็นกระเพาะเป็นหวานหวานขึ้นจักสิบ่หวาน บวานขึ้นจังหวะเดี๋ยวอาชีพเราเบืมม้องต้นจะเป็นอะไรพวกกันหน,นีไปแไถวตะเบียงเนาะเลยตะเบียงไก่บ้านเนาะไกะ่นั่งรถอันทั่วนี่บอขึน้นไปจะไปเลยโอ้ไก่ได้เนาะพี่น้องเลยไปยเรียนเรียนจันนะฉันเราไม่ได้ลงไปใส่ไปใช้เลย ขี่เป็นรถว่าสิบลุหรียวเลยลงเยอแนี่ลูกไปเพียวใช่ไหมฮะไปเพรียวแบบบม่มีมูเลยบบไม่มีมูเลยบอกโอ้ลูกไปเพรียวเลยไปเพียวเลยโดยเมื่อก็เมื่อเพียวเลยมาก็มาเพียวเลยหอดปีว่าจะหอดไปบ่าหอดนั่งลูไปตอนก็จะเกี่ยวข่าว ก็เจ้าเกี่ยวข้าวล้ไก่จะหอดไปตอนเกี่ยวข้าวเลยดีดีกี่ถอยซื้อได้นาะอืมตําทําเงนเบ็ข้าวก็บ่บ่ลายข้าวบ่หลายโดยตอนนั้นแบบทางบาสาเจ้ายังอยู่เือนรอมกันกับเมตูบาาจนอนนาได้บ่บัดนี้เนาะโอ้เราบ่ได้มาบัดนี้ถ้าแล้วนขบบัดนั้นเราก็มื้อ เล,วเล,วเลว้ววแล้วเขาเพื่อดิทำไมแล้วหน้าเล,วล้วเพื่อดบอ่ะเหน่<ม>ตอต่ำๆอยู่ป้อเอา้เอาพนมดีดีบาดให้ <c oughs> เคยเตะเ้ยเตะเลยพี่น้องเลยไกลออกลาได้ป้ได้บ, <c oughs> บ่ห้ามได้ป้ <c oughs> บอบ่เขา้าเ <c oughs> อ้าเปนแห้งแล้วจักต่ออีกมัป้อเอาไปละ เราากเฮ็ดพี่น้องอยากซอยเรากันเลยเนาะบ่ก็ถงเราใส่ <laughs> นักทงกับผู้แงเ๋ยน้อ,อจะควายนี่ยไม่ได้ไปควายเบอร์มันนี่วะพักพรตะปูยังโคตรเบดิดหลอกกันเบิดแหงก่อนนะ พอดีจุก็ปลายงวงเนาะ่น้องเกือบจุปลายงวงเลเนาะตัดออีกเ่อรบองพองอันอันนั่นนะอส่งส่งปลานะตัดออีกเ่อรบ่ปลาไหนปลางวงยู่ลุมบตัวอยู่เงะตัวกระดุนตัดะไรมานึ้นแบบทางนอเป็นึ้นบัก ตัดออกอีกมันมันแต่ว่าบ่งลายอะบ่งลายป่ะมันบ่งเบิดพูดได้เนาะเห็นตัดแล้วนี่งมันเบิ้ดได้ตัดตรงนี้เอายู่เถื่อให้อันทางจี่จักรคลิสตน่อยช่องนี่เหยียบงอยไม่ยืดเอ็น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 หน่นะทางอายพิ่นขึ้นสิบปอนด์นั่นอะทางอายพิ่นพาขึ้นสิบปอนด์บาราย เราบอกจ้าคู่เจ้าคู่บ้ยเรนลองเห็นตอนเรามากับบาบุญแดงเจ้าคู่บ่กเราขึ้นสิปเลยโบ้ยจะไปทางไหนจะไปทางทาาไหนเราเห็นแล้วจักวัวลอยเบื้องคลิปอันของเราว่าจักวัวทั้งคนจ้าะไรบอ้บอกะคู่วัดว<บ>่าเขาไปใส่มาใส่ได้เงินทางไอพนวาเด้ะโอ้ลอยเบื้องคลิปกันไปจักกันเลยป๊อปป๊บป ก็อยากเบิ้งโยอยากเบิ้งโยคิปตัวอยากเบิ้งจคของบ่ได้หายังไม่ได้เบิ้งเถื่อนเนาะได้เบิ้งก็ได้เบิ้งเตโทรัพท์ือไหมเปิดทัลายเนาะมุนมาเลยเมียเจ้าอ่ะดิอ๋อายุนเนาะงควนลาเลยใช่มุนวะ

ฟาดเจ้าโหยุงเถิงนี่เห้กีเฮ้ยเฮ้ยน้อยเพื่อนเนาะเรือดดีนพี่น้องเลยเออเมื่อคืนนี่ฝนตกตอนเช้าก็ตกตอนตอนตอนเช้าแต่ตอนคืนตกแต่ตอนไอ้เมื่อได้ยินนี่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 นนี่น But nông nắng bố hô lấy chắc tóc toàn đây tóc đây rồi tóc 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 bố tóc <laughs> bố tóc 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 lắp tóc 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 năm Hết... hồi cho tìm vô Đời. Ê... hẹn năm bên thuộc na nên đừng hẹn đây lại đúng không không ừ. oh, thả, thả mấy tụi phân hèn quá này hèn quá mấy tụi tốt đẹp mùi pha mùi ăn pha nó bò hòm bò lằng đây nào cả bò mì Lộn cả bò mì họ đây bò bò đây nhín mà อ่าเฮาได้แค่น้อยบาดนี้เอ้าเดี๋ยวถ้าบ่ตูนจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะบาดนี้พอเพราะว่าสร้างเพิ่นอ่าเบิกเงินพี่น้องเนาะก็คือจ่ายสิได้จ่ายค่าฮงเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะถาบ่ตูนมาแล้วก็บ่ยสิพากันออกเมื่อบดนี้พี่น้องเอ้ยเบิกวันนี้ดเกิแล้วผู้ใดบดนี้สร้างเอ้ยเออ Hãy, ok, sao việt người ngay cục bụng quân như đi miền, bụng cục quân, no, vừa ok, lòng để anh bên anh kha mong gạo lòng đi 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 lòng แต่ว่าพอตัวพี่น้องไปซื้อตะปูก่อนพี่น้องเลยนางถา่าเรลอยู่นี่นนเนาะนอะปุณขกับคุนในไหน้วพี่น้องเด้พอกับป๋องใหญ่ได้กี่หน่ะไปแล้วพี่น้องเลยสบายดี